มากันแล้วครับกับตอนล่าสุดของทิกเกอร์ซึ่งตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดจริงๆครับโดยรีบูททำการปะทะร่างกายกับเคนโกแต่ดูเหมือนว่าเคนโกจะกากซะยิ่งกว่ากระไรครับดูเหมือนว่ารีบูทจะรู้เลยว่าเคนโกเนี่ยกำลังกังวลเรื่องสำคัญอยู่เพื่อลดความกังวลเรื่องนี้รีบูทจึงจับให้เคนโกเต้นซะเลยและจากนั้นก็ฝากให้ยูนะแนะนำเคนโกด้วยครับจนในที่สุดครับเคนโกก็ได้รู้ว่าความหมายของการเป็นอุลตร้าแมนคืออะไรคือต้องการให้โลกนี้มีรอยยิ้มยิ้มไว้ยิ้มไว้ ตัดภาพมาทางฝั่งของอาคิโตะครับเขาจะทำการปลดล็อกอย่างเนิร์ดเดเซเป็นรูปแบบมังกรแต่ปัญหาก็คือว่าต้องใช้พลังมหาศาลเพื่อปลดล็อกโหมดต่อสู้ครับโดยอาคิโตะเสนอให้ดึงพลังมาจากพวกแอบสูตครับโดยการใช้คลื่นความถี่แบบเดียวกับทิกเกอร์เพื่อล่อให้เดียโวโรออกมาครับจากนั้นเราก็ใช้ key ของกันคิวดูดซับพลังงานสีทองจากตัวของมันออกมาเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับเนิร์ดเดเซของเราแต่ดูเหมือนว่ามันจะยากนิดหน่อยละครับแต่ว่าทันใดนั้นครับมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดก็โผล่มาช่วยทำให้ยานเนิร์ดเดเซได้พลังงานมาแล้วและก็กลายร่างเป็นมังกรทะยานเวหาทันใดนั้นครับอุลตร้าแมนทิกเกอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาและก็เปลี่ยนร่างเป็นทิกเกอร์เอทานิตี้แต่ครั้งนี้ทิกเกอร์สามารถควบคุมพลังเอทานิตี้คอได้แล้วครับงานนี้เดโบโรจะไม่เหลืออะไรล่ะโดนทั้งยานเนิร์ดเดเซยิงทิกเกอร์อัดและเสริมทัพด้วยรีบูตมารวมพลังสามัคคีถ้าเกิดเป็นฝั่งพระเอกจะเรียกว่าสามัคคีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งตัวร้ายลุมจะเรียกว่าหมาหมู่ครับ <laughs> และก็ทำการจัดการจัดการเรียบร้อยตายตายหาไปซะภารกิจเสร็จสิ้นรีบูตก็กลับแล้วล่ะครับและฝาก Hyper Key ของตัวเองไปช่วยขายต่อด้วยนะครับแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับเมื่อเดโบโรเขายังไม่ตายแกนพลังงานหรือหัวใจเขายังอยู่ถ้ามีสิ่งนี้อยู่เขาไม่ตายแน่นอนซึ่งตอนนี้เขาต้องถอยไปตั้งหลักก่อนครับดูท่าว่าตอนต่อไปบทของเราจะไม่มีนะครับ <laughs> เออง่ายดีกลับไปแล้วและการปรากฏตัวของอีกนิดครับที่สามารถแปลงร่างเป็นทิกเกอร์ดาร์กได้แม่งานนี้ชักมันครับเดี๋ยวเรามาดูเซอร์ไพรส์ในตอนนี้กันดีกว่าครับอย่างการปรากฏตัวร่างมนุษย์ของคามิราเพื่อเอาแส้มาฟาดยามแล้วก็กลับบ้านครับแม่รู้เลยว่ามาแค่โชว์ร่างมนุษย์เฉยๆงานนี้ต้องรอลุ้นอีกสองตัวที่เหลือครับอย่างดากอนและฮิวดัมเขาจะมีร่างมนุษย์หน้าตาเป็นยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนไปในอุลตร้าแมนทีก้าโอเดซี่พวกมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดก็มีร่างมนุษย์กันทุกตัวเลยครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบใบหน้าร่างมนุษย์ทั้งสองคนแหมดูดีกันทั้งคู่เลยครับถึงว่าคามิราในทิกเกอร์จะมีขี้กากติดตรงโหนกแก้ม <laughs> ว้ายไม่ใช่ครับนี่มันรายของเขาแบบนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกสองตัวที่เหลือกันละครับและเราก็รู้ความลับอีกอย่างหนึ่งของอุลตร้าแมนครับถ้าเกิดว่าอุลตร้าแมนเนี่ยจำแรงร่างเป็นมนุษย์เนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องหาอุปกรณ์เพื่อแปลงกายกลับเป็นอุลตร้าแมนเหมือนเดิมครับ <laughs> อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยแสดงว่าอุลตร้าแมนแจ็คกับเจ้าพ่ออุลตร้านี่น่าจะเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่านะ ซึ่งต้นแบบของยานเนิร์ดเดเซก็คือมังกรอวกาศเนิร์ดครับที่ปรากฏตัวในซีรีส์ของอุลตร้าเซเว่นในตอนที่ สิบเอ็ด นั่นเอง และก็การขายของแบบจัดหนักกันในตอนนี้เลยครับ ทั้งขี่ยาน ขี่สัตว์ประหลาดหรือแม้กระทั่งแค่เบ่งพลังนิดหน่อย ก็สามารถเปลี่ยนเป็นขี่ได้แล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจังเลย และคนขี้ก๊อปที่มีพลังทิกเกอร์ดาร์กอยู่ในตัวเนี่ยเขาต้องเบ่งพลังนิดหน่อยก็ได้ Hyper Key ทิกเกอร์ดาร์กมาแล้วครับ และก็ขายของกันแบบง่ายๆแบบนี้เลย งานนี้ก็ต้องภาวนาอย่าให้ไอ้พวกนี้มาครับ ไม่งั้นของเล่นเต็มบ้านแน่เลย และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับ ที่เรานำมาวิเคราะห์แบบขำๆในอุลตร้าแมนทิกเกอร์ตอนที่ สิบห้า และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคอยติดตามกันต่อไปนะครับ และเราขอฝากฝังเสื้อหนังหมาด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ไซส์ใหญ่อย่างเดียวแล้วนะครับ ใครยังไม่มี ใครยังไม่ได้ ติดต่อได้ทางเพจโฟฟันคลับได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ ห้า คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะส่งคุณแจ๊ดไปอยู่ในจักรวาลทิกเกอร์เพื่อสร้าง Hyper Key for Fun โอ้ย